สวัสดีจ้าทุกคนจ๋าวันนี้ก็มาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนวันนี้ฟิล์มก็จะมาแจกสูตรให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสูตรนี้เขามีดีอะไรบ้างนะจ๊ะทุกคนจ๋าเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ให้ดูนะจ๊ะเห็นไหมที่จะไม่แนะนำก็ทุกคนอย่าเข้าไปเล่นเลยนะจ๊ะอย่างเช่นเกม กลาดิเอเตอร์ นี่โอ้โห 91% เขาบอกว่าน่าจะแจกดีมากเลยนะทุกนะ นี่ Lucky Cover Lady 78% น่าจะประมาณแบบว่าการแตกก็จะเป็นแบบว่า 50% อะไรประมาณนี้อ่ะนะเรานะ อย่างเช่นกลาดิเอเตอร์นี่ 91% โอ้โหจะแจกดีแค่ไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะใครที่สนใจสูตรนี้ก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเราจ๋ามาวันนี้ฟิล์มขอไปเกมกลาดิเอเตอร์นี่เลยละกันนะจ๊ะเราจ๋า ฟิล์มลืมไปนะจ๊ะฟิล์มมีโปรโมชั่นมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะเว็บ ize928 นะจ๊ะทุกคนฝากไปเลยจ้า59 บาทแล้วทุกคนรับไปเลยนะจ๊ะ200 บาทเต็มๆเลยนะ นี่เห็นไหมฟิล์มก็เป็นรับมาแล้วนะร้าน200 บาททุกคนเห็นทุนฟิล์มไหม200 บาทเต็มๆเลยนะจ๊ะมาขอเริ่มที่กลาดิเอเตอร์เลยละกันนะจ๊ะวันนี้งบน้อยไปงบ <coughs> ไป bet น้อยๆนะจ๊ะวันนี้ขอตกด้วย bet 5นะไหลนอกยาวๆเลยดีกว่านะจ๊ะไม่รีรอเนาะ ไม่รีรอไม่พูดเยอะนะจ๊ะงบน้อยๆ bet น้อยๆโอ้โหมานะงบน้อย bet น้อยก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหมาตัวคุณว่าไงทีนี้คูณสี่ไปแล้วก้อนโตมาเฉยเลยว่ะดอกนี้มาพาย2,086 บาทโอ้โหบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วได้มาขนาดนี้เลยเหรอวะ เกินไปหรือเปล่าวะมาไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะเราจ๋าทุกคนอย่าลืมนะ เขามีโปรโมชั่นมาแจกให้ด้วยนะทุกคนฝากไปเลย59 บาทนะทุกคนรับไปเลยนะจ๊ะ200 บาทเต็มๆไปเลยนะจ๊ะมา ดอกนี้ยังไงต่อไม่มาสิลิไม่มาสินี้ ยังไงอาจจะพูดไม่ถูกนะก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเราจ๋ามาดอกนี้เป็นไงต่อจ้าทีนี้โอ้โห19 บาทถือว่าได้อยู่นะมาคูณ5มาอยู่เด้ มาอยู่เด้คูณเท่าไหร่โอ้โหมาอีกแล้ว40 บาทสวยเด้ยังไงต่อคูณเท่าไหร่คูณ8อะไฮสุดยอดว่ะมาพาย652 บาทโอ้โห สุดยอดว่ะทุกคนเห็นไหมสูตรนี้เขาดีแค่ไหนมาแจกให้ทุกคนแล้วนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะใครที่สนใจอ่ะอย่าลืมนะจ๊ะ มาเราไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะไม่รีรอนะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะรอนจ๋า มาจะเป็นไงต่อนะจ๊ะไหลกันต่ออีกเลยว่าไงดอกนี้โอ้โหมา18 บาทได้อยู่นะคูณ2จะมาโอ้โหตัวแพงจ่ายว่ะ240สวยมาคูณ2ดอกนี้ก้อนโตมาอีกแล้วสิจ้าประเด็นมาก็ให้ทุกคน516 บาทเงินรางวัล super mega นะจ๊ะรู้จักแจกดีแค่ไหนทุกคนต้องไปตามดูเอาเองเลยละกันนะจ๊ะมาจะยังไงต่อมาอีกแล้ว6 บาทว้าไงต่อจ้าทีนี้ ว้าไงตอนเน็ตมันกระจอกนะจ๊ะเราจ๋าช่วงนี้ ช่วงนี้เน็ตมันกระจอกแท้นะจ๊ะ มายังไงต่อไหลกันต่ออีกเลยสิจ๊ะไม่รีรอนะไม่รีรอนะจ๊ะจะยังไงต่อทีนี้เอ้ยไม่มาให้ซะแล้วนะประเด็น ไม่แจกแล้วโอ้โหมา3 บาททุกคนอย่าลืมนะเว็บ ize928 นะจ๊ะเขามีโปรโมชั่นมาแจกด้วยนะทุกคนฝากไปเลยจ้า59 บาทแล้วทุกคนรับไปเลยนะจ๊ะ200 บาทเต็มๆไปเลยนะจ๊ะมาก่อนโตมาเชิญเลยนะรับประเด็นมาพาย 1,575 บาทโอ้โหหวานเจี๊ยบดอกนี้ ดอกนี้หวานเจี๊ยบมาไหลกันต่ออีกเลย ไหลกันต่ออีกเลยมา185 บาทใครที่สนใจคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเราจะอยากได้กำไรเน้นๆแบบนี้ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะใครที่ไม่ตามนี่คือพลาดบอกเลยโอ้โหเน็ตไม่ดีอีกแล้ว เน็ตไม่ดีอีกแล้วทุกคนเกินไปหรือเปล่าวะเน็ต เกินไปหรือเปล่าอ่ะคุณเท่าไหร่คุณ7โอ้โหมาดิมาพาย1,379 บาทเงินรางวัล super mega โอ้โหสุดยอดมากเลยนะจ๊ะเราจ้ะทุกคนอย่าลืมนะจ๊ะเว็บ ize928 เขามีโปรโมชั่นมาแจกด้วยนะทุกคนฝากไปเลย59 บาทแล้วทุกคนรับไปเลยนะจ๊ะ200 บาทเต็มๆไปเลยจ้ามาไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะ ดอกนี้ไม่แจกซะแล้วนะไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะจะเป็นไงดอกนี้ ดอกนี้ไม่แจกแล้วยังไงต่อจ้าทีนี้โอ้โหมา120 บาทสวยจ้ะ ยังไงคูณ5คูณ5ไปแล้วมาพาย600 บาทนะเงินรางวัล super mega นะจ๊ะสุดยอดไปเลยนะ มาเราไหลกันต่ออีกเลยนะจ๊ะ ไหลกันต่ออีกเลยสิจ๊ะทีนี้จะแตกไหมโอ้โหดอกนี้ไม่แจกแล้วขอตัวไปถอนตังก่อนนะจ๊ะเราจ้ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะทุกคนอย่าลืมนะเว็บ ize928 นะจ๊ะทุกคนฝากไปเลยจ้า59 บาทแล้วทุกคนรับไปเลยนะจ๊ะ200 บาทเต็มๆไปเลยจ้า